คุณเคยเผลอหลุดพูดแรงๆ แล้วมานั่งเสียใจทีหลังไหมครับ หรือเคยไหมที่แค่ใครพูดไม่เข้าหู ใจคุณก็พุ่งออกไปก่อนเหตุผล นั่นไม่ใช่เพราะคุณใจร้อน แต่เพราะคุณกำลังอยู่ในโหมดอัตโนมัติของสมอง สมองมีสองโหมดหลัก งานวิจัยทางสมองพบว่า การตอบสนองของเราเกิดจากสองระบบหลัก ระบบอัตโนมัติ fast thinking ตอบเร็วทันใจ แต่ไม่ผ่านการไตร่ตรอง ระบบมีสติ slow thinking คิดช้า มีการประเมินและเลือกก่อนตอบ สมองจะเลือกใช้ระบบแรก เพราะมันเร็วและเหมาะกับสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ปัญหาคือ เราใช้มันกับชีวิตประจำวันมากเกินไป ผลลัพธ์ของการติดโหมดอัตโนมัติ เวลามีใครพูดกระทบใจ คุณโต้กลับทันที เวลามีใครมองแรง คุณตีความว่าเขาไม่ชอบ ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะรู้ตัวด้วยซ้ำ แล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนต้องคอยตั้งรับตลอดเวลา เพราะเราติดอยู่ในโหมดที่สมองเลือกให้โดยไม่ขออนุญาต
เรียนรู้การสลับสวิตช์เข้าสู่โหมดรู้ตัว หยุดหายใจสั้นๆ แล้วหายใจลึก รีเซ็ตสมองชั่วคราว ทวนคำถามในใจ ฉันต้องตอบตอนนี้ไหม สังเกตอารมณ์ก่อนพูดหรือพิมพ์อะไรออกไป แค่ห้าวินาทีที่เราหยุด บางครั้งเปลี่ยนผลลัพธ์ของทั้งวันได้เลย คุณไม่ได้ต้องเปลี่ยนทุกอย่าง แค่รู้ทันก่อนที่สมองอัตโนมัติจะเลือกแทน สมองอัตโนมัติช่วยให้เรารอด แต่สมองรู้ตัวช่วยให้เราอยู่ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนการตอบสนองให้ตรงกับชีวิตที่คุณเลือกเอง กดติดตามไว้เลยครับ ช่องนี้คือรู้ไว้ไม่โง่ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ